อ๋อ เอออะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่พูดภาษาไทยน้องฟังเพลงนี่กูโคตรแรปเปอร์เลยว่ะเฮ้ยมันขี้แพ้ไอ้ห่วยขี้ มึงไม่ดังหรอกไอ้โง่ อุ้ยโอ้โห สูตรได้ไหมเห็นว่ามันผิดไอ้น้อง โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม QShoVy นะผมวันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์ให้แม่เห็นนะผมว่าผมจะเป็นแรปเปอร์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับผมโอเคมาอย่างแรกคือเราต้องอะไรอัปเกรดไปได้ ต้องแต่งเพลงก่อนเย้อ๋ออ๋ออ๋อ miss เอา miss เอา miss มีตัวรัวเอา miss อ๋ออ๋อ swag อ๋อ swag อ๋ออ๋ออ๋อ มันเล่นแบบอันนี้ใช่ไหม มันเล่นแบบเรียกว่าอะไร ไม่รู้ Friday Night อัดเพลงเสร็จแล้วเอาซีดีไปขาย Yo sup bro ฟังเพลงเราไหม bro ขายได้แผ่นเดียวอุ้ย5 เหรียญเลยอยู่ห้าเหรียญนี่เท่าไหร่อ่ะเป็นร้อยเลยนะได้โอ้ซื้อห้องขยายห้อง มาเตอร์เรคคอร์ดแม่ง อ๋อ swag อ๋อ yeah อ๋อ yeah อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ bro nice track my boy nice track yeah nice track มันต้องไม่ต้องแต่งเพลงเองแล้วนะจ้างเพื่อนแต่งเนี่ยไอ้เหี้ยเอา จะไม่ซื้อด้วยเอาไม่ซื้อแถมต่อยกูอีกเอาขายขายเอา ขยะขยะพวกไง โอ้มันด่าเพลงผมขยะเลยเหรอมึงมารู้จัก YouTube หรือยังไงวะเอาไปฟังเนี่ยแหละเพลงของจริงจ้างเพื่อนต่อครับอัปเกรดคนจะเชื่อถือเรามากขึ้นก็คือคนจะซื้อมากขึ้นใช่ไหม โอ้ยไอ้เหี้ยตบกู ตบกูอีกแล้ว โอ้ยตบกูอีกแล้ว ว้าวกลับบ้านได้เลยโอเค ก็งงปุ่มอะไร แล้วชาติไหนกูจะได้1 ล้านดอลลาร์เนี่ย ไม่รู้จัก YouTube หรือยังไงวะเพื่อนเราทำเพลงโอ้ยใครเนี่ยโคตรแรปเปอร์เลยอะเอาไปขายต่อชาติไหนกูจะทำให้แม่เห็นแม่ <laughs> ล้านบาทว่าเราแม่ไม่ไปหางานทำเลยเหรอแม่แม่จะรอผมดังอย่างเดียวไม่ได้นะแม่เราแต่งเพลงเองดีกว่านะครับ
Bruh, bruh.
ได้เท่าไหร่วะ
Bruh, bruh.
โอ้ยอย่ากดผิดอ๋อเยี่ยกดผิดเยี่ยกดผิดแล้วผมไม่เก่งเลยแนวเนี้ย เออ ไอ้เหี้ยนี่ตื่น ขายขายซีดีขายขายขายหมดไอ้หลับไหมมึงหลับทำไมกูปลุกเลย จ้างเพิ่ม นี่กางเกง Free Fire ซื้อห้องอุ้ยเหี้ยบ้าน <laughs> บ้านยังหรูยังโคตรหรูหราหมาเห่าเลยโหแล้วข้างหน้าทำไมข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้วะข้างล่างข้างหน้ามันอย่างลังหนูอ่ะข้างหลังแม่งยังหรูหราไอ้เหี้ยนี่ลูกค้าประจำเลยเนี่ยมายืนหน้าบ้านกูเลย มายืนรอฟังเพลงใหม่เลยอ่ะเพลงใหม่ QShoVy จ้างเพื่อนดีกว่า เพลงเรานี่มันดีจริงๆเลยอะไม่ใช่เพลงเราเพลงเพื่อนเราเอาเฮียหลับไปหมดเลย ตื่นตื่นไอ้สัตว์ โอ้ย แม่ครับ เอาไป1,450ก่อนนะแม่ผมคงทำได้เท่านี้แหละแม่ ผมทำได้เท่านี้เงินมันหายากมากเลยแม่เรายังทำให้แม่สบายไม่ได้ผมขอโทษ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะผมก็คือผมยังไม่สามารถพิสูจน์ให้แม่เห็นได้นะผมว่าผมจะรวยกับแล้ว1,000นี่ก็เยอะแล้วนะแม่หลายหมื่นแล้วนะแล้วผมว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันครับผมจุ๊บๆ